ตัว reduce ตัว oxidize ตัวไหนดูยังไงเทคนิคนี้จะทำให้เราเข้าใจตัว reduce ตัว oxidize และจะไม่มีวันลืมหลังจากได้ดูคลิปนี้ ตัว reduce ตัว oxidize นะคะ สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องเข้าใจในเนื้อหานี้ก็คือนิยามของมันค่ะ ตัว reduce หมายถึงตัวที่ทำหน้าที่ในการจ่ายอิเล็กตรอน ตัว oxidize คือตัวที่ทำหน้าที่ในการรับอิเล็กตรอน แต่ครูมีวิธีการจำให้มันง่ายขึ้นค่ะ นั่นก็คือเมื่อไหร่นะคะที่มันเป็นปฏิกิริยาที่เรียกว่า oxidation นะคะ ตัวของมันนะคะ oxidation ตัวของมันเนี่ยมันจะตรงข้ามค่ะ มันจะใช้คำว่าตัว reduce นะคะ และถ้าเกิดใช้คำว่าตัวถูกนะคะ ก็จะเป็นชื่อคล้ายกันค่ะ ก็คือถูก oxidize นะคะ และถ้าเกิดเป็นปฏิกิริยา reduction ค่ะ ตัวมันนะคะ ก็จะเรียกว่าตัว oxidize คือถ้าเกิดเป็นคำตุว่าตัวตัวเนี่ยนะ มันจะต้องมีการตรงข้ามกันนะคะ มันจะมีแบบเขาเรียกว่าไงอะตรงข้ามกันค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้คำว่าตัวถูกนะคะ มันก็จะชื่อคล้ายกันค่ะ ก็คือ reduce อย่างนี้นะจ๊ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดเป็นปฏิกิริยา oxidation เจอโจทย์แบบนี้ค่ะ ถามหาว่าตัวใดเป็นตัว reduce ตัวอะไรเป็นตัว oxidize ง่ายๆเลยนะคะ เราเพียงแค่ไปดูเลข oxidation ของมันค่ะ จากบวกหนึ่งกลายเป็นศูนย์ค่ะ ที่บ้านครูเรียกว่าการลดลงนะจ๊ะ ที่บ้านครูเรียกว่าการลดลงนะคะ ดังนั้นเมื่อลดนะคะ ก็จะกลายเป็นรับ ก็จะกลายเป็น reduction ค่ะ ลดรับ reduction ลดรับ reduction ค่ะ ตัวถัดไปค่ะ ซี ยู จากศูนย์ค่ะ กลายเป็นบวกสาม ตัวนี้แน่นอนค่ะ คือการเพิ่ม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพิ่มนะคะ ก็จะต้องเป็น oxidation ค่ะ oxidation แนะนำจากใจเลยนะคะ คือเราอย่าไปจำตัว oxidize ตัว reduce ค่ะ ไม่ต้องจำคำศัพท์นี้ แต่ให้จำชื่อปฏิกิริยาค่ะ ให้จำชื่อปฏิกิริยา เพราะเมื่อไหร่จำชื่อปฏิกิริยาได้นะคะ เราค่อยไปสลับอีกทีนึงว่า oxidation นะ มันก็คือตัว reduce reduction นะ มันก็คือตัว oxidize ถูก ox เอ้ย <laughs> ใช่ไหม ใช่ ถูก เอ่อ ตัว oxidize ถูก reduce อย่างนี้นะคะ คือไปแบบสลับเอาเองนะคะ คือใช้ Memory น้อยๆนะคะ ใช้ Memory น้อยๆ จำแค่ชื่อปฏิกิริยาก็พอนะคะ ดังนั้นค่ะ พอเรารู้ oxidation ตัวมันก็ต้องเรียกว่าตัว reduce และถูก oxidize ก็ไปเป็นเซตเลยนะคะ คราวนี้ค่ะ เรามาลองดูโจทย์ยาวๆขึ้นและเทคนิคที่จะทำให้เราเนี่ยทำโจทย์ได้เร็วขึ้นค่ะ เวลาเราเจอธาตุสี่ตัวแบบนี้นะคะ แล้วเราอยากจะรู้แบบด้วยความแบบรีบนะคะ อยากจะรู้ค่ะที่รักค่ะว่าตัวไหนค่ะ มันเป็น oxidation และ reduce นะคะ และตัวไหนเป็น reduction และตัว oxidize เนี่ยแบบเร็วๆ เราเช็คแค่สารตั้งต้น ธาตุที่สารตั้งต้นค่ะ เทคนิคนี้นะคะ บอกเลยว่าใครที่ดูมาถึงคลิปนี้เนี่ยเซอร์ไพรส์แล้วก็คุ้มค่ามากๆค่ะ คือให้ดูที่สารตั้งต้น เมื่อสารตั้งต้นนั้นนะคะ มีไอออนค่ะ สารตั้งต้นตัวใดมีไอออน สารตั้งต้นตัวนั้นนะคะ เอฟ อี บวกสองตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นปฏิกิริยา reduction ค่ะ และถ้าเกิดเป็น reduction แน่นอนตัวมันก็เรียกว่าตัว oxidize นะคะ ครูคะ มันทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็เพราะว่าการที่เราเขียนปฏิกิริยานะคะ เราเคยเขียน reduction เนาะ มันจะมีการรับอิเล็กตรอนที่สารตั้งต้นค่ะนะ แล้วก็กลายเป็น เอฟ อี ที่เป็น solid ที่ผลิตภัณฑ์ ดังนั้นนะคะ เราสามารถเช็คแบบนี้ได้ โดยการดูแค่ประจุด้านหน้าเลยนะคะ เช่นเดียวกันกับข้อที่สองค่ะ พี บี นะคะ บวกสองตัวนี้มันก็เป็นปฏิกิริยา reduction ถ้าตัวใดนะคะ ที่มีประจุในสารตั้งต้นนะคะ สำหรับสี่ตัวนะ คำว่าสี่ตัวก็คือแบบนี้ค่ะ สี่ตัวสองธาตุนะคะ เราสามารถเช็คเร็วๆแบบนี้ได้เลยว่ามันคือตัว reduction และตัวมันก็คือตัว oxidize นะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มั่นใจแล้วก็อยากจะเช็คอีกรอบก็ใช้วิธีการเช็คเลข oxidation ก็ได้ ไม่ถือว่ายากจนเกินไปนะจ๊ะ แต่แต่แต่มันมีความยากกับแบบนี้สิคะครูขา มันมีความยากแบบนี้ค่ะที่รักขา ทำยังไงดีคะ ถ้าเกิดว่าเราไปเจอสมการยาวๆแบบนี้ เราจะเอาตัวไหนดีคะ เป็นตัวเช็คเลข oxidation แล้วก็เช็ค reduction นะคะ เราจะเช็คโดยการใช้ค่ะ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าธาตุ transition นะคะ เป็นตัวเช็คค่ะ เราจะเลือกธาตุ transition นะคะ เป็นตัวเช็ค เพราะตัวนี้เป็นตัวที่เปลี่ยนเลข oxidation เยอะที่สุดค่ะ ดังนั้นตอบให้ดังๆค่ะ มองหน้าครูแล้วตอบให้ดังๆสำหรับข้อที่หนึ่ง เราจะเลือกเช็คธาตุตัวไหนคะ เราจะเลือกเช็คธาตุตัวไหนเอ่ย แน่นอนค่ะ transition ตัวแรกคือ เอ็ม เอ็น นะคะ ตัวที่สองที่เราจะเลือกเช็คค่ะก็คือ เอฟ อี นะคะ ก็คือ เอฟ อี ค่ะ เราจะใช้ความรู้เดิมค่ะ ในเรื่องของการหาเลข oxidation เอ็ม เอ็น โอ สี่ นะคะ ตัวนี้คือบวกเจ็ดค่ะ ตัวนี้คือบวกสองนะคะ ครูไม่กลับไปสอนอีกนะจ๊ะ หายังไงนะคะ เลข oxidation ไปทบทวนกันเองนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้คือบวกสองค่ะ ส่วนตัวนี้คือบวกสามนะคะ ดังนั้นค่ะ เค เอ็ม เอ็น โอ สี่ ของครูค่ะ เค เอ็ม เอ็น โอ สี่ ของครูจากบวกเจ็ดกลายไปเป็นบวกสองแน่นอนค่ะ ที่บ้านครูลดนะคะ ดังนั้นก็จะกลายเป็นรับอิเล็กตรอนและก็กลายเป็น reduction นะคะ มาเป็นเซตจ้า มาเป็นเซตเลย ลดรับ reduction ลดรับ reduction นะคะ ตัวถัดไปค่ะ เอฟ อี เอส โอ สี่ ค่ะ จากบวกสองค่ะ กลายไปเป็นบวกสองอีกก็แย่แล้วค่ะ มันบวกสามนะคะ ดูดีๆ เอามาแค่ตัวเดียวนะคะ อย่ารีบไปคูณหกแล้วครูคะ บวกสองกลายเป็นบวกหกค่ะ มันเพิ่มนะคะ ก็จริงๆมันก็เพิ่มอะค่ะ แต่ว่าเวลาเราเช็คเลข oxidation เราเอามาแค่ตัวเดียวนะคะ อันนี้คือเพิ่มค่ะ มันก็ต้องเป็นปฏิกิริยา oxidation นะจ๊ะ แล้วก็ค่อยไปแปลงมันอีกทีนึงค่ะ reduction ตัวมันก็เรียกว่าตัว oxidize ค่ะ ตัว oxidizer นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นตัว oxidation นะคะ ตัวมันก็เรียกว่าตัว reduce นะคะ reduce นะคะ คือเราก็จะพูดเหมือนคนญี่ปุ่นนิดหนึ่ง reduce oxidize นะคะ <laughs> ใช่หรือเปล่า อันนี้มั่วนะจ๊ะ ไม่ใช่แล้วนะคะ ขอโทษทีนะคะ อย่าไปจำอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ เลือก แซด เอ็น ค่ะ เป็น transition ตัวต่อไปก็เลือก เอ็ม เอ็น นะคะ ที่เป็น transition เช่นเดียวกัน แซด เอ็น ตัวนี้นะคะ จาก ศูนย์ ค่ะ กลายเป็นบวกสอง เพราะฉะนั้น ศูนย์ กลายเป็นบวกสอง ค่ะ แน่นอนมันเพิ่มค่ะ ก็ต้องเป็น oxidation นะคะ ตัวต่อไปค่ะ เอ็ม เอ็น โอ สอง นะคะ ตัวนี้ลบสองบวกสี่ค่ะ ตัวนี้ลบสอง ตัวนี้บวกสามค่ะ จากบวกสี่กลายไปเป็นบวกสามนะคะ มันลดนะ ดังนั้นก็จะกลายเป็น reduction เราไปเปลี่ยนกันเองนะคะว่าตัวไหน oxidation เป็นตัวอะไรนะคะ ไปเปลี่ยนกันเองครูว่าไม่ยากหรอกนะจ๊ะ ได้อยู่นะ สำหรับเรื่องเล็กๆแบบนี้นะคะ เราได้กันอยู่ค่ะนะ ตัวถัดไปค่ะ ไปเจอข้อที่สองอีกแล้วนะคะ ดับเบิลสองนะคะ ไม่ใช่นะ นี่คือข้อที่สามนะคะ เจอแบบนี้ เฮ้ย จะเลือกอะไรดี และจะเลือกอะไรได้ไหม มันไม่มี transition หรือเปล่า <laughs> นะจ๊ะ อันนี้คือเพลงอะไร นะ มันไม่มี transition ถูกต้องค่ะ เราอย่าเลือก K และไม่เลือก H และไม่เลือก O ค่ะ ไม่เลือก K ไม่เลือก H และไม่เลือก O ดังนั้นอันแรกไม่เลือกค่ะ อ้าว แล้วอย่างนั้นจะเลือกอะไร เราสามารถเลือกธาตุตัวเดิมนะคะ ตัวเดียวนี้เนี่ยได้เลยนะคะ ก็คือธาตุตัวนี้เนี่ยมันสามารถเป็นได้ทั้งตัวเอ่อ oxidize และตัว reduce หรือเป็นได้ทั้ง oxidation และ reduction ค่ะ Cl ตัวนี้เป็นศูนย์ค่ะ ตัวนี้ลบหนึ่ง ตัวนี้เป็นเอ่อบวกห้าค่ะ ตัวนี้เป็นบวกห้านะคะ ดังนั้นค่ะ Cl ตัวนี้นะคะ เวลาเราตอบเราจะตอบตัวข้างหน้านะคะ เราตอบตัวข้างหน้านะว่ามันเป็นตัว oxidize หรือตัว reduce นะคะ บางคนนี่เล่นเอาทั้งคู่เลยอะเอา Zn มากับ Zn บวกสองมาเลยนะ มันเป็นตัว reduce ทั้งคู่แบบนี้ไม่ได้นะคะ คือเวลาเราเลือกธาตุเนี่ย แล้วเราจะตอบคำถามว่าตัวไหนเป็นตัว oxidize ตัวไหนเป็นตัว reduce เนี่ย เราเอาเฉพาะสารตั้งต้นนะจ๊ะ สิ่งเล็กๆอย่างนี้ไม่มีใครบอกใช่ปะ นะจ๊ะ <laughs> จำไว้แล้วกันนะจ๊ะ ดังนั้นกลายเป็นตัว reduce นะคะ แล้วก็ตัว oxidize นะคะ เป็นได้ทั้งคู่เลยนะคะ ตัว reduce แล้วก็ตัว oxidize นะจ๊ะ สิ่งสำคัญค่ะ ทำไมครูไม่ให้เราเลือกตัว K ตัว H แล้วก็ตัว O เพราะลองลองเลือกดูก็ได้ค่ะ K บวกหนึ่ง K ตัวนี้ก็บวกหนึ่งเช่นเดียวกัน คือถ้าเกิดว่าเลข oxidation มันบวกหนึ่งเท่าเท่ากันแบบนี้ มันจะถือว่าเป็นเลข oxidation ที่ไม่เปลี่ยน พอไม่เปลี่ยนมันก็เช็คไม่ได้ค่ะว่ามันเป็น oxidation หรือ reduction เพราะ oxidation เลขมันต้องเพิ่ม ถ้า reduction เลขมันต้องลด understand นะคะ ดังนั้นอย่าไปเลือกนะคะที่รักขา ตัดมันทิ้งซะ เวลาเราเจอธาตุหมู่หนึ่งหมู่สองไฮโดรเจนและออกซิเจน ไม่จำเป็นจริงๆ อย่าไปเลือกมันค่ะ นะ มันหลายใจ นะจ๊ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า <laughs>